วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยกดเลยดึงดึงดึงนะให้ดึงดึง
ยัง
ดึง
ดึงอยู่ดึงอยู่
เฮ้ยต้องชนะนะ เฮ้ย
ผมช่วยหน่อย
ทางเรากลับมาแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ผมช่วยหน่อยผมช่วยหน่อย
ทางเรากลับมาแล้ว ทางเรากลับมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราน้ำเราน้ำแล้วเราน้ำแล้ว
จะบ้า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MissTangDiary MissTangDiary
ไม่ต้องละอย่างนี้ก็ได้
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะคะ
ใช่ค่ะเกม
เกมนี้คือเกม Roblox นะคะ เป็นเกมออนไลน์ที่มีหลาย map ตอนแรกเลยนะคะ เราจะมาดูนะคะว่าตัวละครเป็นยังไงนะคะ
ใช่
และตัวที่อยู่ข้างหลังนี่เป็นตัวอะไรครับ
เป็นผู้คุมค่ะ
โมเล่นนานนานยัง
โมเล่นมาตั้งแต่ปสอง สองพันสิบหก
พี่ไทยเล่นนานยัง
นานแล้วแต่ว่าไม่นานมาก
เริ่มแรกเลยแตงไทยดูตัวละคร
อันนี้คือเป็นพวก หมวกนะคะอัน
แตงไทยมีอยู่แค่สองอันข้างบน
เป็นหมวกนะคะ แล้วก็
หมวกฮิปฮอปใช่ไหม
อันนี้
ฮิปฮอป
ก็เป็นอันเดิมนะคะ
โอเค ของแตงไทยอ่ะมีไม่เยอะ
ใช่
มา มาดูหน้าจอโมบ้าง อันนี้คือตัวโมนะ ก็อันนี้คือ character ทั้งหมดที่โม save ตัวละครเอาไว้ ก็ส่วนผมใช่ไหมโมก็มีค่อนข้างเยอะ โมใส่เป็น hair combo เอา ส่วนหน้า โมมีแค่นี้ ส่วนหัวใช่ไหม ตัวสีเหลืองเนี่ยโมได้มาจากกิจกรรมรอบหนึ่งที่ Roblox จัดขึ้น ได้มาฟรีสองอัน แล้วโมก็ใส่มงกุฎ อันนี้ก็ได้มาจากกิจกรรมเสื้อตัวนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ด้วย ฟรีหมดเลยพวกเนี้ย ก็อันนี้ก็เป็นกางเกงรวมกับชุด Face Accessory โมไม่ได้มีเยอะเลยเพราะว่าโมไม่ได้ใส่อยู่แล้ว Emote Emote โมมี โมใส่อันนี้อยู่ แล้วก็ใส่อันนี้ อันนี้ อันนี้
มาขอดูของพี่ไทยบ้างดิพี่ไทยดูดิพี่ไทยมีอะไรบ้าง
แตงไทยไม่มีอะไรเลย ก็เมื่อกี้ที่รีวิวไปมีอยู่แค่นั้นแหละ
ผมสั้นอะ
แตงไทยอันนี้มันเสีย Robux แตงไทยไม่ได้เติม
ขอให้สปอนเซอร์เข้ามาเยอะๆนะคะ น้องแตงไทยจะได้มีเงินมาเติมเกมนะคะน้องแตงไทยจะ
จะได้มีตัวเยอะๆเหมือนพี่โมนะ
ใช่
อ่าต่อไป
แตงไทยจะเล่นเกมอะไรวันเนี้ยเอาใหม่
ไปสควิดเกมดีกว่าจะได้
ว่า
สควิดเกม
เข้ากับหน้ากากพี่หง
อ๋อนี่นี่โมมีอันนี้
เกม
ใครตายโดนทำอะไร
โดนดิดมากรอบพอ
มา
No
โดนเขียนหน้าไหม
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวโอเค
ก็มันก็จะเป็นเหมือนในหนังเลย นี่แล้วเขาก็จะบอกนะว่ามันมี
ใช่
map อะไรบ้างนี่
ใช่
นี่ก็คือว่าจะมี red light green light ก็คือ A I O U
ใช่
อ่าแกะน้ำตาล นี่ไงเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่เห็นไหมมันเขียนว่า next episode will begin in twelve seconds ก็เราก็ต้องรอ
โอเค
สิบ วินาที เราจะได้เล่นชักเกยอร์เออ
ชักเกยอร์เฮก็
นี่นะ สัญญากันนะ ใครตายโดนนะ
อืม อืม
มะนาวนะ นี่ไงว่าเข้าชักเกยอร์แล้ว
ใช่
นี่ ต้องเล่นยังไง
กดรัวๆเริ่มแล้ว
แล้วก็กดรัวๆรัวๆรัวๆกดในเมาส์อ่ะ เฮ้ย เริ่มแล้ว เนี่ย กดเลย ดึงดึงดึงนะให้ดึงดึง
ยัง
ดึง
ดึงอยู่ดึงอยู่
เฮ้ย ต้องชนะนะ
นี่กำลังดึงอยู่ใช่ไหม
ใช่ต้องกดแบบรัวๆเลยอ่ะ
ใช่
อุ้ยอุ้ยจะแตกแล้ว
<laughs>
มันจะแพ้แล้วแตงไทย
รีบกดรีบกดรีบกดเร็ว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 
ดูเข้าหน้าจอโมพี่จักรเข้าหน้าจอ
เร็ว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 
เฮ้ย
ทางเรากลับมาแล้ว
ผมช่วยหน่อยผม
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ทางเรากลับมาแล้ว
ช่วยหน่อยผมช่วยหน่อย
ทางเรากลับมาแล้ว
เฮ้ย
จะบ้า
เรานำแล้วเรานำแล้ว
ทางเรากลับมาแล้ว
จะชนะแล้วแตงไทยเอ้าทีมโมทีมโมชนะ
เฮียเฮียแพ้
อยู่อยู่คนละทีมกัน
ทีมโมชนะอันนี้คือหนึ่งแก้วนะนับว่าหนึ่งแก้วนะ
ใช่เหรอ ใช่
ถ้าแพ้หนึ่งเกมก็ต้องกินหนึ่งแก้วอันนี้เราก็กลับมาในล็อบบี้นะคะ อันนี้คือเกมลูกแก้วนะคะแมปก็จะเหมือนในในซีรีส์เลยอย่างนี้นะ
ใช่เลย
แล้วคือว่ากฎมันมีอยู่ว่าก็คือใครแพ้ก็เหมือนเดิมนั่นแหละใครตายอ่ะ
โอ้โหแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
อุ้ยพี่โมจะตายพี่โมตาย โมตายอืมก็หนึ่งหนึ่งเท่ากันแล้วนะไปดูแตงไทยเล่น มันต้องให้ได้มากที่สุดอะแตงไทยให้เยอะที่สุดแตงไทยจะชนะแล้วนั่นเหลือสิบวิอะ ก็หนึ่งหนึ่งนะคะ
สาม
แตกไหม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ตายป่ะแตงไทย
ไม่ตาย
แตงไทยไม่ตายโมตาย
ตอนนี้พี่โมแพ้น้องแตงไทยชนะ ตอนนี้กินน้ำมะนาวคนละแก้ว
พี่โมเสร็จทีแน่
พี่โมเสร็จแน่
พี่โมยอมเหรอ
ไม่ นี่นะคะคือด่านกระจกเราจะดูนะคะว่าเราจะตายหรือจะรอด
ใช่
นี่แตงไทยเข้าไปกันแล้ว นี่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 ใครจะชนะใครจะแพ้
อุ้ยตาย
กระจกนี้ เฮ้ยแตงไทยแพ้
ฉัน สองแก้วแล้ว
ไปไปเสี่ยงให้หน่อยเพื่อน โมจะเสี่ยงแล้วนะ เฮ้ย เออไม่น่าเสี่ยงเลย
พี่โม
ตายคู่นะคะ
ตายคู่
โหคนละสองแก้ว
ตอนนี้น้องแตงไทยกับพี่โมได้กินน้ำมะนาวคนละสองแก้ว
นี่แตงไทยเราจะเริ่มด่านต่อไปแล้วพี่โมว่าด่านต่อไปน่าจะเป็นแกะน้ำตาลแน่เลย
พี่ก็ว่างั้น พี่ว่าแกน้ำตาล
พี่โมก็ว่าแกะน้ำตาลเดี๋ยวพี่โมดูก่อน
A E I O U หรือเปล่าครับ
ใช่เอ้ยไม่ใช่อ๋อเออ A I U
yes yes yes
นี่ไงมันจะเริ่มเริ่ม episode หนึ่งเฮ้ยเข้าเกมแล้ววัยรุ่น
ตั้งไทย เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว green light red light
นี่ไงเห็นไหมมันขึ้นเอาไว้ อุ้ยตาย
โอ้ยตาย
มันไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
โหคนละสามแก้ว
ก็ตอนนี้นะคะแตงไทยได้เข้ามาในเกมแต่ว่าเป็นอีกรหัสหนึ่งอันนี้คือแตงไทยนะคะ นี่มาอีกรหัสหนึ่งตอนนี้แตงไทยแบต iPad หมดก็เลยต้องเข้าไปเล่นในโทรศัพท์ต่อไปจะเป็นเกมแกะน้ำตาล
ไอ้เย่
พี่โมเคยเล่นแล้วแตงไทยมันยากมากได้
เข้าแล้วเข้าแล้วเฮได้น้ำตาลแล้วเฮเอา
เดี๋ยวโมเปิดก่อน
สามเหลี่ยม
ตอนนี้ได้อะไรมาเนี่ย
โมเลือกรูปดาวมาเนี่ย
เฮเลือกรูปสามเหลี่ยม
นี่รูปดาวเอ้ยเริ่มแล้ว
อันนี้ของพี่ไทยนี่ของพี่โม
ตอนนี้นะคะเราต้องกด stop ให้ตรงรูปไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแพ้เอ้ยเกือบแล้วตกใจหมดเลย ตาย
โอ๊ยทำไมมันเล่นยากจัง
อยู่ต้องกดให้โดนโดนตรงสีเหลือง
อ่ะใครดูนะพอตรงเนี้ยเส้นเนี้ยมาถึงตรงเนี้ยกด stop เออนั่นแหละอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันจะค่อยๆแกะไป กด stop
โอเค มันเล็กไง
แตงไทยก็ตาย
โหสี่แก้วแล้วอ่ะ
หลังจากที่เล่นเกมกันมาทั้งห้าเกม ตอนนี้ฝั่งพี่โมได้ชนะเป็นที่หนึ่งตา แล้วก็แพ้ทั้งหมดสี่ตา เท่ากับกินน้ำมะนาวสี่แก้ว น้องแตงไทยก็แพ้สี่ตา ชนะหนึ่งตา กินน้ำมะนาวทั้งหมดสี่แก้ว ทั้งสองคนก็จะโดนน้ำมะนาวทั้งหมดสี่แก้ว เรามีตัวช่วยนะครับ โรยเกลือให้คนละหนึ่งหยด ถ้าเกิดใครพูดว่ากุ้งอบเนยโรยเกลือ
ข้าวโพด
ใครที่พูดคำว่า
เอ้ยหรือมันเพิ่มความเปรี้ยว
ข้าวโพดอบเนยเอ๊ะ
ข้าวโพดอบเนยเลยเกลือ
ใช่ จะได้ใส่เกลือเพื่อลดความเปรี้ยวนะฮะ ก็พูดกันได้ไหมนะ
ข้าวโพดอบเนยเลยเลย
โล
ข้าวโพดอบเนยเลย
อ้าว
ข้าวโพดอบเนยเลยเกลือ เฮ้
อ้าว
กลับมาแล้ว
นี่ และนี่คือบทลงโทษของพวกเรานะฮะ มีมะนาว เกลือ แล้วเราจะให้ทำโทษกินหนึ่งอันคือ คนที่พูดข้าวโพดอบเนยเลยเกลือ ได้
กฎมีอยู่ว่าถ้าคนพูดข้าวโพดอบเนยโรยเกลือได้เร็วๆจะได้เพิ่มเกลือเข้าไปนิดนึงให้แบบมีความเค็มแทรกเข้ามาจะได้ไม่เปรี้ยวมากอ่ะแตงไทยช้อนอ่ะแตงไทยพูด
ข้าวโพดอบเนยเลยกลัว
เลยกลัวไม่ได้ครับอ่าดี
อืม อ่า
เอาแตงไทยกินแล้วแตงไทยหันไป
อ่า มีใครกินก่อน
อุ้ยอุ้ยอย่าหกนะ
เนย เดี๋ยว
ดูคนดูก่อนช่วยคนดูดูก่อน
เต็มเต็มอ่ะ
หนึ่งสองสามมา
ห้าสี่สามสอง
ข้าวโพดอบเนยเลยเกลือ
ได้ว่ะ
นี่นะครับใส่ลงไปแล้วนะนี่ดู professional กินเปรี้ยวมาตั้งแต่เด็กอร่อย
อย่าหน้านิ่งดิ
เค็ม เค็ม
อันนี้เป็นช้อนที่สองของน้องแตงไทยนะฮะคำต่อไปให้พูดว่ายายกินลำไยน้ำลายยายอย่าย้อย
อ่าพร้อมนะหนึ่งสองสาม
โอ้
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ต้องพูดเร็วกว่านี้
เร็ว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 
พูดเร็วๆพูดเร็ว
ยายกินลำไยยายยายยายย้อยย้อย
โดน
หน้านิ่งๆ
ขอน้ำขอน้ำ
ตามโม
อันนี้คือช้อนที่สองของน้องแตงโมนะฮะ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
อ่า
อ่า
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ไหล
ไม่ได้
ใหญ่ร้อยใหญ่ร้อย
กินเลย
อันนั้นนิ่งๆนะ
เปรี้ยวไหม
ใช้ได้
อันนี้คือช้อนที่สามของน้องแตงไทยนะ
ให้ขอบีบเองมั่ง
ยักษ์ใหญ่วิ่งไล่ยักษ์เล็กส่วนยักษ์เล็กวิ่งไล่ยักษ์ใหญ่
อ่ะแตงไทยพูดก่อน
โอเคลักไหลไล่ลักเล็ก
<laughs>
ลักเล็กไล่ลักไหล
หนึ่งสอง
อันนี้ช้อนที่สี่ของน้องแตงไทยนะ
เฮ้ยตา
เฮ้ยช้อนที่สามของแตงโม
อ๋ออ๋อลืมโอ้
ยักษ์ไหลใหญ่ลักเล็กเล็กเล็ก ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กเล็กยักษ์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  อร่อย
พี่โมอร่อยได้ไงอ่ะ
อันนี้คือช้อนที่ห้าของน้องแตงไทยนะ
คำอะไร
สี
อ๋อลืม
่
ตอนที่สี่
ละนองละยองยะลา
ละนองละยองละยายะยา
หนึ่งสองสาม
อย่าลองนะน้องนะนะ อุ้ยขอเกลือหน่อยเถอะ
ให้ไหมพี่ฮุกพี่โมให้ไหม
ไม่ให้ อ่ะให้ก็ได้เดี๋ยวตักให้
โอ้โหเม็ดเดียว
หนึ่ง สองสาม
มา
มองหาน้ำกลืน
อาปากก่อนเตือนก่อนเลยอาปากให้ดูก่อน
ช้อนสุดท้าย
คือช้อนที่สี่ของพี่โมนะฮะ
หนึ่งสองสาม
ละนองละยองละยา
ถูกต้อง
ไม่ได้
ยะลา
มันละยา
ละนองละยองยะลาไม่ได้แล้ว
ว้าว อร่อยมากเลยไม่รู้
เจ็บมือ
ตอนนี้เราจะให้ผู้คุมโดนด้วยเพราะว่าเขาแก้แค้นเรามานานแล้วเราก็ต้องแก้แค้นเขาคำแรกก็คือข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
อ่าข้าวโพดอบเนยเลยกลัว
เย้ เงยหน้า เราจะบีบแล้วนะคะหนึ่ง
สองห้าม
สองสาม ห้ามกินน้ำ
ยิ้ม ยิ้มใส่กล้อง
ต่อไปคำว่า ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายลายใหญ่ย้อย
เอ้ยไม่ได้
มาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ตามองกล้องห้ามหลับตา
คำต่อไปเป็นคำยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ไม่ได้ต้องเร็วกว่านี้
ไม่ได้ช้าตะกุกตะกักห้าสี่สามสอง
ยักษ์เล็กใหญ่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 
มาเลย
สามสองหนึ่ง
กินเสร็จแล้วห้ามหลับตาห้ามหลับตา ห้ามหลับตาทำตากว้างใส่กล้อง
คำสุดท้าย
ถ้าคำนี้พี่หงพูดไม่ได้พี่หงต้องกินเปลือกเข้าไปด้วยนะคะ
คำสุดท้ายคือคำว่าละนองละยองยะลา
ระยอง
หนึ่งสองสาม
ซ้ำ
ละนองระยองระยา
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเข้าปากไปเลยสิบวิ
เนาะ
หนึ่งสองสาม
ห้ามหลับตา
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
หลับตา
เก้า เก้าครึ่งเก้านิด เก้า
เกมสุดท้ายเลือกเลข
หึ
หนึ่งถึงร้อยเลือกเลขอะไรกัน
เอายี่สิบแปด
อ่ะยี่สิบแปดเดี๋ยวนับต่อกันใครลงยี่สิบแปดยี่สิบแปดได้กินสามเลข
แต่ทุกคนจะนับได้ไม่เกินสามเลขก็จะเริ่มด้วยโมหงแล้วก็แตงไทยแล้วก็วนไปเรื่อยหนึ่งสอง
สามสี่
ห้าหก
เจ็ดแปดเก้า
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสามสิบสี่
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้ามหลับตาห้ามหลับตา
หก เจ็ด แปดเก้า
มองกล้องไว้ มองกล้องแล้วยักคิ้วใส่
เก้า สิบ โอ้โหใครบ้าจำได้ เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ ถ้าทุกคนมีเกมดีๆ มาแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช
แล้วก็กดไลค์
่
กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามใน ไอ จี แล้วด้วยนะคะ อันนี้ของอ่างทอง อันนี้แตงไทยพรหมยศ ส่วนอันนี้ปุณดาพรหมยศนะคะบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย